วิธีการปลูกผักก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี แต่ละวิธีก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน การปลูกในกะละมังเป็นอีกวิธีหนึ่ง ถือว่าให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี เนื่องจากกะละมังครับมีความกว้างของปากค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ปลูกผักได้เป็นจำนวนมาก โดยเหมาะสำหรับปลูกผักที่มีอายุสั้นสำหรับวิธีทำครับนำกะละมังมาเจาะรูในลักษณะนี้ 10-20 รูขึ้นไป แล้วก็ด้านข้างเพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดี รูที่เราเจาะประมาณ 10-20 รูขึ้นไป ขั้นตอนเตรียมดินหน้าดิน 1 ส่วนปุ๋ยมะพร้าวแช่น้ำแล้ว 1 ส่วน ปุ๋ยหมัก 2 ส่วน ใบไม้ 1 ส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนำเมล็ดผักมาโรยกระมังขนาดนี้ก็ประมาณ 100 เมล็ด เสร็จแล้วก็นำดินมาโรยทับบางๆครับการให้น้ำเราก็ให้เช้าเย็นนำไปตั้งไว้ในที่กลางแดดหรือว่าร่มลำไรตามชนิดของผักตัวอย่างนะครับเราทำการปลูกผักบุ้งในกระมัง ซึ่งอายุตรงนี้ 20 วัน การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างดีดินครับสามารถรักษาความชื้น แล้วก็มีความโปร่งร่วนซุยดีนะครับในลักษณะนี้ก็สามารถนำไปประกอบอาหาร หรือว่านำไปจำหน่ายก็ได้ทำเป็นผักอินทรีย์เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้สำหรับเทคนิคการปลูกผักในกะละมังเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิเบขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกผักในกะละมังครับวิธีการปลูกผักก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธี แต่ละวิธีก็มีประโยชน์ แล้วก็คุณสมบัติที่แตกต่างกัน การปลูกในกะละมังก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ถือว่าให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี เนื่องจากกะละมังครับมีความกว้างของปากค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็ปลูกผักได้เป็นจำนวนมาก โดยเหมาะสำหรับปลูกผักที่มีอายุสั้นครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับกะละมังความกว้างประมาณ 15-20 นิ้วขึ้นไป เราจะนำกะละมังที่รั่วหรือแตกสามารถนำเอามาทำวิธีนี้ได้ ดินปลูกซึ่งส่วนผสมของดินปลูกก็มีหน้าดิน 1 ส่วน ปุ๋ยหมัก 2 ส่วน ใบไม้แห้ง 1 ส่วน ขุยมะพร้าว 1 ส่วน เมล็ดผักที่เราจะนำมาปลูกหรือเราจะใช้เป็นต้นกล้าที่เราเพาะกล้าไว้แล้วสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะปลูกเป็นผักบุ้งสำหรับดินที่เราจะนำมาปลูกในกระมังควรที่จะมีคุณสมบัติเรื่องของความเบาอุ้มน้ำได้ดีขุยมะพร้าวนะครับที่เรานำมาใส่ก็เพื่อให้ดินมีความโปร่งร่วนซุยแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีใครไม่มีขุยมะพร้าวก็สามารถใช้เป็นใบไม้แทนได้ปุ๋ยที่เราจะนำมาผสมจะเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าปุ๋ยหมักชนิดต่างๆก็สามารถนำมาผสมได้สำหรับปุ๋ยไม่ควรที่จะเป็นปุ๋ยคอกสดเพราะอาจจะทำให้ต้นพืชที่เราปลูกตายได้นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับเราก็นำกะละมังมาเจาะรูในลักษณะนี้แล้วก็ตรงด้านข้างเพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีสำหรับรูที่เราเจาะก็ประมาณ 10-20 รูขึ้นไปต่อไปเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเตรียมดินวัสดุที่เราจะปรุงเป็นดินในวันนี้ก็มีอยู่ 4 อย่างก็มีหน้าดิน 1 ส่วนปุ๋ยมะพร้าวแช่น้ำแล้ว 1 ส่วนปุ๋ยหมัก 2 ส่วนแล้วก็ใบไม้ 1 ส่วนเสร็จแล้วให้ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าดินเสร็จต่อไปเราก็จะนำดินใส่ในกระถางนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำเมล็ดผักมาโรยกะละมังขนาดนี้นะครับก็ประมาณ100เมล็ดหว่านให้ทั่วเลยนะครับเสร็จแล้วก็นำดินมาโรยทับบางๆนะครับ ต่อไปก็รดน้ำนะครับ การดูแลรักษาหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าที่กลางแดดหรือว่าร่มลำไรตามชนิดของผักถ้าเป็นพืชผักสวนครัวก็สามารถตั้งไว้กลางแจ้งได้เลยสำหรับการให้น้ำเราก็ให้เช้าเย็นไม่ควรที่จะลดแฉะจนเกินไปถ้าลดแฉะจนเกินไปอาจจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ควรที่จะสังเกตดูความชื้นขาดไหมถ้าขาดเราก็ทำการลดน้ำได้การให้ปุ๋ยก็สามารถให้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว10วันจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนชนิดต่างๆก็สามารถทำการฉีดพ่นได้เลยครับ ตัวอย่างนะครับเราทำการปลูกผักบุ้งในกะละมังซึ่งอายุตรงนี้20วันการเจริญเติบโตของการปลูกผักในกะละมังก็ค่อนข้างดีดินครับสามารถรักษาความชื้นได้ดีแล้วก็มีความโปร่งร่วนซุยดีนะครับในลักษณะนี้ก็สามารถนำไปประกอบอาหารหรือว่านำไปจำหน่ายก็ได้การปลูกในกะละมังก็สามารถปลูกผักได้หลายชนิดเช่นคะน้าผักกาดผักบุ้งผักหอมผักชีผักที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ในการประกอบอาหารก็สามารถนำมาปลูกได้นอกจากนี้ก็สามารถปลูกได้หลายชนิดภายใน1กะละมังเนื่องจากกะละมังที่เรานำมาปลูกนะครับมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะมากสำหรับกะละมังก็สามารถปลูกได้หลายชุดจนกว่าที่กะละมังจะแตกหรือว่าไม่สามารถใช้งานได้ต่อถ้าเราเก็บผลผลิตไปแล้วเราก็สามารถนำดินมาผสมเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปแล้วก็สามารถปลูกต่อได้ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่วิธีการปลูกผักในกะละมังก็เป็นอีกวิธีหนึ่งมีประโยชน์ค่อนข้างมากสามารถเก็บความชุ่มชื้นได้ดีการดูแลรักษาก็ง่ายปลูกผักได้เป็นจำนวนมากเนื่องจากกะละมังมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้หลายชนิดทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีช่วยลดวัชพืชที่อยู่ในกระถางหรือว่าในกะละมังได้เป็นอย่างดีสามารถนำไปประดับบ้านเรือนหรือว่านำไปปลูกผักเพื่อจำหน่ายได้เช่นกันทำเป็นผักอินทรีย์เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้อีกอย่างก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดวิธีนี้ก็สามารถช่วยได้สำหรับเทคนิคการปลูกผักในกะละมังเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ